นะครับพอขึ้นมาขอความกรุณาขึ้นมาบนเวทีศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้วนะครับ ตาดู
บรรยากาศใน
ตาดูคือดูตามจุดครับที่เจ้าหน้าที่ทำเครื่องหมายไว้ให้
วันซ้อมรับปริญญาบัตรของ บัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
หูฟังนะครับก็คือว่าเจ้าหน้าที่สามารถแนะนำทุกขั้นตอนให้ท่านเดินเร็วเดินช้าเดินชิด
ให้เห็นบรรยากาศโดยทั่วไป การรับปริญญาในปีนี้จัดขึ้นที่หอประชุม
นะครับขอความร่วมมือ
ชาญชัยอะเคเดียมนะครับ
เดี๋ยว แขกจะเริ่มเริ่มดำเนินการซ้อมได้เลยนะครับส่วนผู้ที่
ในขณะนี้บัณฑิตที่จะเริ่มรับ ใน วันที่ ยี่สิบห้าก็มา
เป็นผู้นำกล่าวปฏิญาณตนนะครับท่านสุดท้าย
ซ้อม มาพร้อมหน้ากันในวันนี้ครับ
เมื่อท่านสุดท้ายรับแล้วเดินไปที่แถว
ก็กำลังซักซ้อมกระบวนการวิธีการ
ผู้ปฏิญาณตนสามารถเดินที่จุดนี้ได้เลยเราจะเกิดความต่อเนื่องนะครับไม่ต้องรอให้ท่านสุดท้ายเข้าไปในพิธีแล้วท่านออกมาปฏิญาณตน
ที่บัณฑิตจะ เข้ารับปริญญาครับ
นำปฏิญาณตน ท่านใดนำปฏิญาณตนครับ
อาจารย์พนมคณบดีของคณะนิเทศศาสตร์
ตอนนี้ได้เวลา
อาจารย์ครับเป็นไงเมื่อลูกศิษย์ลูกหาจบ
ตอนครับตั้งใจเลยครับตอนตั้งใจ
ในวันนี้
ลองจับเวลาดูนะครับถ้าตั้งใจ
แสดงความคิดเห็นหน่อยครับ ลูกศิษย์ลูกหาจบเป็นไงบ้างวันนี้ครับอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็
นิสิตมากๆอยาก
ตื่นเต้นดีครับ
ครับ
ให้เที่ยวเดียวปากนะครับเที่ยวเดียวปาก
รู้สึกภาคภูมิใจแทน
ฮะ
ขอการเดินนะครับทำตามคำแนะนำนะครับขอบคุณ
มหาบัณฑิตบัณฑิตแล้วก็ดุษฎีบัณฑิตทั้งหลายด้วยครับ
ครับครับ
ครับ
เป็นวันยิ่งใหญ่สำหรับเขา
อ่าใช่ครับปีนี้นิเทศศาสตร์จบสักกี่คนหรือมีจบหรือยังครับ
นิเทศศาสตร์จบ หกสิบห้า คนครับ
เหรอครับครับพอดีมากครับ อาจารย์ก็เป็นผู้บุกเบิกนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับก็ที่การต่อนะครับก็เราทำงานเรียบร้อยเลย หนึ่งห้าสอง ก็อยู่ตรงกลางกระบาดเพราะฉะนั้นแถวที่หนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับอยู่ตรงนี้